สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมีดหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ
ค่ะ
ข่าวเดือดอีกแล้วมื้อนี้
เออ เดือดตลอดเลยช่วงนี้
ฮ้อน
เออ
เดี๋ยวนี้เข้ากลุ่มหมอลำนี่ต้องเปิดแอร์
อืม เออ
นั่งกลางแจ้งบ่ได้มันฮ้อน
แม่น
ต้องเปิดแอร์เย็นๆเลยค่อยสิเข้าไปได้
ขนาดนั่งอยู่นี่ลมแรงกะด้อยังร้อนร้อนรนแรง
อีหลี เข้าไปอ่านนี่เดือดครับพี่น้องในกลุ่มน่ะจักอิหยังแหน่โยงไปต่างๆนานา
โอ้ ย อืม มั่ว มันเป็นข่าวมั่วที่ไม่จริงอะ เออ
TikTok ก็อีกตัวเลย
TikTok อะ TikTok แฮ่งหลาย
TikTok โตดีเลยโยงไปเยอะสารพัดเลยล่าสุดนะ
แม่น
เห็นบอโจออกมาโพสต์ว่า
อืม
คุณเอาไปลง TikTok หรือในกลุ่มเนี่ย
อืม
คุณเอาข้อมูลมาจากไหน
อืม
ว่าผมบอกไม่คุยให้กลับไปก่อน
อืม
เดินหนีพร้อม
อืม
บอกเลยกฎระเบียบที่นี่ ศิลปินทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าจะต้องลางานกับผมเท่านั้น
อืม
เมื่อวานน้องไม่มางานและไม่ลาผม
อืม อืม
จะถึงเวลาแสดงแล้ว ผมยังไม่รู้เลยว่าน้องไม่มางาน
อืม
มารู้ตอนถึงเพลงที่น้องโชว์
อืม
แล้วไม่เห็นน้อง
อืม
เมื่อวานไม่ได้เจอน้องเลย คนอย่างผมนี่เหรอจะเดินหนีคน
เออ
ไอ้คนที่ปั่นข่าวมั่ว และไปคอมเมนต์เนี่ย ทำให้ผมเกิดความเสียหายเนี่ย เตรียมตังค์ในกระเป๋าไว้เยอะๆแล้วกันครับ
เออ ระวังเด้อบอโจเลาเอาจริงเด้อ
แม่นเพราะว่าหยังต้นเหตุมันมาจากนี่ช่อง
อืม
TikTok รายหนึ่งนี่
เออ
เพิ่นได้เอาข้อความไปโพสต์ว่าจั่งซี้ครับพี่น้องว่า
อืม
พ่อแม่ของนางเอกไปขอคุยหลังเวที งานที่101เมื่อคืน
อืม
หัวหน้าวงบอกไม่คุยให้กลับไปก่อน เดินหนีพร้อม
อืม
แถมหัวหน้าวงโพสต์ เสียงดีหน้าตาดีเสียทีปัญญาอ่อน
อืม
และกับเมื่อเช้าน้องเก็บของกลับบ้านเรียบร้อย
เออ มั่วมาก แล้วอัน TikTok ตัวนี้นี่ TikTok ดังเดะนี่ อืม
ไปเบิ่งข่าวนี่มั้ง
อืม แต่คนก็เข้าไปคอมเมนต์เยอะอยู่นะ คันซั้นบอสโจเพิ่นบ่ออกมาโพสต์จั่งซี้ดอกพ่อแม่พี่น้องเจ้าน่ะเอาข่าวมั่วไปลงต่างๆนานาอยู่ในกลุ่มหมอลำนี่ก็หลายอยู่ใน
แม่นครับ
Facebook นะ ฉันไปเห็นนี่ก็คือพูดเสียหายให้หัวหน้าน่ะ เออ ให้คณะเขาเสียหายแหม แล้วก็เว้าเสียหายให้ทางอีกฝ่ายหนึ่ง กลุ่มนี้เว้าเสียหายให้บอสโจ อีกกลุ่มหนึ่งเว้าเสียหายให้ก้อยจั่งซี้แหม ก็คือทำให้สองคนเสียหายทั้งสองคนแต่ว่าเราก็อยากให้ก้อยน่ะออกมายืนยันแหน่ออกมาเว้าแหน่
แม่น แม่น
ออกมาชี้แจงแหน่ บ่อยากให้หายไปจั่งซี้ เออ
อีหลีครับ
บ่ให้เขาตีต่างจั่งซี้ ตีข่าวจั่งซี้แหม
แม่น
อืม
ตอนนี้ทุกคนคือรอก้อย
ใช่
ผู้เดียว
อืม
ก้อยเท่านั้นที่จะออกมาอธิบายได้ว่าเกิดอิหยังขึ้นน้องหายไปไส
ใช่ ใช่ เออ
มีเหตุผลอะไร เพราะว่ายิ่งน้องนิ่งบ่ออกมาเว้าเนี่ย
อืม
คนตีข่าวไปแล้วพี่น้องใส่ไข่ใส่
อืม ต่างๆเออๆ
หมูหยองใส่อันอิหยังล่ะ
อืม ใส่พริกเผาพริกผง
ใส่พริกเผาไปเบิดแล้วพี่น้อง
ใส่พริกผง ใส่พริกร้อนรนไปแล้ว
อีหลี
เขาตีข่าวต่างๆนานา มันก็เกิดทำให้เกิดเสียหาย ความเสียหาย เออ แล้วหมอลำเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่แบบมันเป็นเหมือนว่าสืบสานมาประเพณีเนาะสืบสานวัฒนธรรมอีสานประเพณีก็คือบ่อยากให้เกิดเรื่องจั่งซี้บ่อยากให้เกิดความวุ่นวายบ่อยากให้เกิดการทะเลาะกันแหมพ่อพี่น้อง
แม่น อืม อืมๆๆแม่นครับ
บ่อยากให้เกิดข่าวมั่วจั่งซี้อุ๊ยบางคนก็ว่าอุ๊ยกูบ่เบิ่งดอกหมอลำจะเป็นอิหยังมีแต่ปัญหากันมีแต่ตีกันเออมีแต่นู่นนี่นั่นกันเออมีแต่ข่าวบ่ดีจั่งซี้แหมบางคนก็ว่าเพราะว่ามันลงเยอะช่วงนี้ลงเยอะ
อืม แม่น เออช่วงนี้บ่
เออ
เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังปีนี้
อืม อืม
หมอลำคือ
หมอลำลงหลาย
พระเอกนางเอกหมอลำเป็นหยังคือแห่กันลงกลางฤดูกาลกันหลายแท้หรือมันเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็นกระแส
ใช่ เออ
เป็นขนบธรรมเเป็นอิหยังนะเป็นรสนิยมใหม่เหรอ
เป็น รสนิยม เอ อ
รสนิยมใหม่โตนฮ้านบ่
เออ ใช่ทำไมต้องตามกัน
เออบ่เข้าใจ
ทำไมต้องตามเรื่องไม่ดีอย่างงี้เออ
อืม ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะการโตนฮ้านกลางฤดูกาลเนี่ย
อืมไม่ดี อืม
วงไหนที่เพิ่นบ่มีสัญญาเนี่ย
อืม
เราก็ควรอยู่จนจบก่อนให้เกียรติเพิ่นแหน่
แม่น
ให้เกียรติอันผู้ว่าจ้างพร้อม
ถูก
การหมอลำทุกๆวงเนี่ยเขาจ้างกันไปข้ามปีอยู่แล้วแม่นบ่อืม
แม่นอุ๊ยปี 67 68บางคนก็2ปี3ปีซ้อนเออเพราะว่าเขาชอบคุณเขาชอบพระเอกนางเอกอะคุณมาลงอย่างงี้ทำยังไงก็ต้องคุยกับหัวหน้าวงเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้เออเขายกเลิกสัญญาได้บ่จั่งซี้แหมเออบางทีเขาก็ไม่เอาเขาก็ยอมเสียเงินที่มัดจำไปก็มีเออเพราะว่าเขาก็อยากเห็นเนาะ
แม่น อืม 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 แม่น
อืม
คนที่หนักใจนี่คือหัวหน้าวงเดะ
หัวหน้าวง ใช่
สมมุติว่าการที่ลูกน้องโตนฮ้านหรือการที่ลูกน้องหายไปโดยที่บ่บอกกล่าวนี่
อืม อืม
คนพุ่งเป้าไปไสพุ่งไปหัวหน้าวงก่อน
หัวหน้าแม่น
พุ่งไปว่าเป็นความผิดของหัวหน้าวงแล้วเจ้าเฮ็ดหยังผิดบ่เขาคือทำหยังกับเจ้าบ่ได้
เขาจะโทษหัวหน้า ใช่ เจ้าเฮ็ดหยังผิดบ่เออเขาอยู่แล้วเขาอึดอัดบ่อยู่นำเจ้านั่น
อา อา แม่น
เออเจ้าเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้เจ้าเว้าอันนั้นเว้านี่ให้เขาบ่ดีบ่
อืม แม่น
เขาบ่ได้โทษโตนางเอกเขาบ่ได้โทษโตเจ้าเด้อพระเอกเด้เออจั่งซี้แหมโตนวงก็มีแต่ผู้เด่นๆโตเด่นๆจั่งซี้เออแล้วคนที่มาดูก็อุ๊ยอยากไปดูนางเอกเนี่ยเด่นๆอย่างเงี้ยเออทิปหน้าเวทีก็บ่แม่นน้อยๆเขาก็เตรียมไปจั่งซี้แหมเขาก็บ่ได้ให้เออเขาก็เสีย
พระเอกเออ แม่น อืม แม่น อืม
self จั่งซี้ต้องการไปดูคุณแต่คุณมาทำอย่างงี้ก็คือมันไม่ถูก
แม่นครับ
อืม นั่นแหละแต่ว่าหมวดที่เอาเตือนเด้อหมวดที่เอาข่าวไปลงแบบมั่วๆจั่งซี้แหมเออคุณมีเงินหลายล่ะบ่คุณถึงเฮ็ดจั่งซั้นอืมบอสโจเพิ่นบ่ยอมอีหลีเดะเออ
อืม อืม บ่ยอมดอกเฮ็ดให้เพิ่นเสียหายแล้วมันบ่เป็นความจริงพี่น้อง
คือ อืม แม่น อืม
ถ้าแม่น พ่อกับแม่ของน้องไปคุยหลังเวทีอีหลีบอสโจก็ต้องออกมาบอก
อืม อืม ก็ต้องออกมาบอกก็ต้องถ่ายคลิปเพราะว่ามีอะไรบอสโจจะอัปเดตให้เราดูตลอดจะถ่ายคลิปมีปัญหาเรื่องนู่นเรื่องนี้โอ้ยเพิ่นก็ยังเอาลงให้เบิ่งแค่เรื่องนี้เพิ่นสิบ่เอาลงบ่เนาะแล้วก็บอกว่าเก็บของหนีจั่งซี้เออมันยังไม่จริงเอออย่าเพิ่งเอาลงไปลงมั่วๆอย่าเพิ่งตีข่าวให้บอสโจเสียหายให้ก้อยเสียหายถ่อเออหมวดที่
แม่นอา แม่นๆ อืม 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 แม่น อืม แม่นครับ แล้วถ้าแม่น
บ่หวังดีบ่
แม่นถ้าแม่นน้องบ่ได้เก็บอีหลีน้องก็เสียหายเดะคุณเว้าจั่งซี้เออ
อืม เออ เสียหาย แม่น
แม่นบ่ล่ะ
ก็เสียหายสิคนที่ติดตามน้องชอบน้องบางทีเขาก็ไม่เอาเลยนะแบบว่าไปเออเป็นหยังคือไปจั่งซี้คือออกจั่งซี้คือบ่ให้จบก่อนสัญญาก็มีจั่งซี้แหมเออเก็บของไปแบบ
เสียหายหมด อืม อืม แม่น อืม
ด่วนอย่างงี้เออเสียหายถึงน้องก้อยด้วยนะไม่
แม่นครับ อีหลี
ใช่บอสโจคนเดียวอืม
อืม เพราะฉะนั้นแล้ว รักศิลปินก็อย่าไปเฮ็ดให้ศิลปินเพิ่นหนักใจ อย่าไปปั่นข่าวให้เขา
แม่น
เพิ่นซังกันแหมเพิ่นอาจจะฮักกันอยู่แล้ว
เออ
เพียงแต่เพิ่นมีปัญหาส่วนโตที่ยังบ่ทันได้คุยกันแหม แต่คุณน่ะคุยกันไปก่อนแล้ว คุณไปเว้าฮอดไส ไปฮอดดาวอังคารพุ้น
แม่น เพิ่นอาจจะเตรียมโตกันเว้ากันแล้ว หรือว่าเพิ่นเว้าหลังไมค์กันแล้ว เพิ่นยังบ่ได้ออกมาโพสต์เพิ่นอยากให้ทางนางเอกออกมาโพสต์หรือเปล่า
แม่น แม่น
เออ เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาอะไรกันเป็นยังไง เรื่องจริงมันเป็นยังไง คุณน่ะอย่าเอาข่าวมั่วไปลงเออ
แม่น
อย่าปั่น
ถ้าว่างก็คือนอนรอ อย่าฟ้าวเว้า
นอนรอฟัง จะ
อย่าฟ้าวคิดไปก่อนเพิ่น
ใช่
รอเพิ่นออกมาเว้า พี่น้อง คันอยากฮู้หลายก็ทั่งถ่าอยู่นั่นล่ะ
เออ
เปิดไลฟ์สดไว้เลย คันมีความเคลื่อนไหวข่อยว่าเพิ่นเอาออกมาเว้าแน่นอนล่ะ
แม่น คันอยากฮู้หลายนั่น ไปตามหาตัวก้อยให้ข่อยแน่ <laughs> ข่อยก็อยากฮู้คือกัน หาตัวก้อยมาให้ข่อยแน่เนาะ
แม่นครับ
เออ ข่อยก็อยากฮู้ อยากฟังจากปากน้องว่าด้วยเหตุผลอีหยัง เราพร้อมรับฟังเหตุผลของน้องทุกอย่างใช่
พร้อมรับฟัง
ทุกคนรอน้องอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกคนรอตอกย้ำนะ ทุกคนรอรับฟัง เออ
พร้อมที่จะเข้าใจเหตุผลของน้องด้วย ไม่รู้ว่าน้องมีเหตุผลหรือมีปัญหาอะไร ทุกคนพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็เข้าใจหมดเลย แต่ขอให้น้องออกมาพูด ให้มันคลี่คลายแหม ถ้ายิ่งน้องไม่พูดน่ะ มันจะเป็นประเด็นอย่างเงี้ย คนมันจะคิดไปเองอ่ะ ไม่อยากให้เขาคิดแบบนี้ไง เราอยากให้มันคลี่คลายกัน
ให้มันคลี่คลายนั่นแหละ
เพราะทุกปัญหามีทางออกอยู่แล้วครับ ผมเชื่ออย่างนั้น
นั่นแหละ เราสองคนก็เลยมาเตือนเตือนพวกที่เอาข่าวมั่วมาลง
ครับ
ไม่เป็นความจริงน่ะ อย่าทำ อย่าหาทำ เออ ถ้าคุณไม่อยากเดือดร้อน
แม่น
ทั้งเงินทั้งที่ดินที่หยังก็เตรียมไว้โลด เจอแน่นอน
นี่ล่ะพี่น้อง เฮาสองคนกะเห็นบอสโจโพสต์ ก็เลยนำมาเว้าให้ฟัง เตือนสติ
เตือนสติคน ที่เอาข่าวมั่วๆ มาลงแบบบ่แม่นความจริง
ครับผม
บ่อยากให้เฮ็ด มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ อย่าทำ มันเดือดร้อน
นี่ล่ะ ต้องเจอสาวกุ๊ก โอเคครับ จังใดมื้อนี้กะเอาฝากแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากให้กำลังใจบอสโจ ยมนินทร์ ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน ให้กำลังใจน้องก้อยด้วย
รอพวกเราก็รอน้องอยู่
รอน้องอยู่ ใช่ครับ โอเค เราสองคน
ก็ไปละค่ะ
ไปแล้ว เท่านี้ล่ะพี่น้อง
บ๊ายบาย